สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระเทยกับผมหนุ่มกันไพรครับวันนี้นะครับเราจะมาเกาะติดคดีที่สังคมให้ความสนใจครับนั่นก็คือคดีของน้องส้มโอดาราสาวที่เสียชีวิตคาบ้านพักของตัวเองครับวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญท่านนี้ครับผู้คร่ำหวอดในวงการชันสูตรศพอยู่กับโลกวิญญาณหลังความตายมานานนับสิบปีครับจะเป็นใครไม่ได้เลยครับถ้าเกิดพูดถึงเรื่องการชันสูตรศพนี้นะครับยินดีต้อนรับนะครับศาสตราจารย์ดรท่านหญิงคุณหญิงคุณหมอนะครับพันทิพย์โรจนะนิคมอุตสาหกรรมณอยุธยาผู้อำนวยการสถาบันสัปเหร่อแห่งประเทศไทยครับสวัสดีครับท่านสวัสดีค่ะคุณหนุ่มสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับ
วันนี้นะครับรายการของเรานะครับได้รับเกียรติจากท่านเนี่ยถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับท่านเพราะปกติท่านเนี่ยจะอยู่กับศพนะครับดูดน้ำเลือดน้ำหนองศพกินเป็นประจำนะครับท่านมีเวลาว่างมาให้เราสัมภาษณ์แบบนี้หรอครับใช่ไหมครับท่าน ใช่ไหมครับโอ้ย ทีมงานครับช่วยดูหน่อยครับว่ามีอะไรตายสู้หรือเปล่าครับ ครับรู้สึกแบบได้กลิ่นเหมือนอะไรเน่าๆเนาะ กลิ่นเหมือนมาจากท่านนะครับ
ไม่ใช่ค่ะคุณหนุ่มคุณหนุ่มจมูกไม่ดีนะคะเนี่ยไปเช็คจมูกนะคะเช็คจมูก
ท่านเหยียบขี้มาหรือเปล่า
โอเคครับเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสาเหตุการตายของน้องส้มโอนะครับที่ท่านชันสูตรศพแล้วเนี่ยสาเหตุการตายเกิดจากอะไรครับสาเหตุการตายนะคะน้องส้มโอเนี่ยหลังจากชันสูตรศพนะคะพบว่ามีสารไซบูทรามีนในร่างกายมากจนเกินไปนะคะทำให้เสียชีวิตนะคะเนื่องจากโรคประจำตัวด้วยค่ะ
นะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เหรอครับ มีสารตัวนี้อยู่ด้วยครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งสารตัวนี้นะคะจะแอบใส่ในผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักทั่วไปนะคะที่เคลมสรรพคุณว่าผอมภายในเจ็ดวันนะคะหรือว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนอย่างเงี้ยค่ะสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่กินผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการลดน้ำหนักอยู่เนี่ยให้สังเกตอาการของตัวเองดีๆนะครับว่าผลิตภัณฑ์น่ะได้แอบใส่สารไซบูทรามีนอยู่หรือเปล่านะครับคือตอนนี้นะคะเรียนคิดว่านะคะผู้บริโภคเนี่ยเขามีความรู้นะคะหากเขาสืบทืราบนะคะว่าคุณแอบใส่สารประเภทนี้อยู่นะคะเขาก็จะลงโทษคุณนะคะสังคมจะลงโทษคุณและทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถทำมาหากินได้เจริญรุ่งเรืองนะคะ
โอ้ ครับ ครับ อ มครับ ครับ
อยากให้คุณหมอนะครับฝากถึงโรงงานหรือว่าเจ้าของแบรนด์นะครับที่ยังแอบใส่สารประเภทนี้อยู่นะครับว่าควรทำอย่างไรครับใช่ค่ะ
อื
เรียนแนะนำนะคะสำหรับใครที่อยากลดน้ำหนักจริงๆนะคะแนะนำให้ออกกำลังกายนะคะและใช้วิธีธรรมชาติโดยการทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบห้าหมู่ซะดีกว่านะคะครับอ่าเรียกว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานแล้วกันนะครับท่าน
ม ครับ
ครับอืมสำหรับใครนะครับที่อยากติดตามสาระความรู้เกี่ยวกับด้านสุขภาพนะครับหรือว่าอาหารเสริมนะครับก็สามารถติดตามได้ที่หน้าเพจของ Dmon ช่อง TikTok หรือว่าช่อง YouTube ของ Dmon ได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับหนุ่มกำไพและคุณ หญิงคุณหมอพนักท่านเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลเจ้าเออไม่ใช่ <laughs> เจ้าคณะจังหวัดเออไม่ใช่นะครับโอ้ย คุณหญิงคุณหมอนะครับ พันทิพย์โรจนะนิคมอุตสาหกรรมณอยุธยานะครับผู้อำนวยการสถาบันสัปเหร่อแห่งประเทศไทยนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ยชื่อยาวเหลือเกิน
พันหมื่นเกิน
เรียกแสนล้านชาติตกนรกอเวจีปอยเป็ดนะคะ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  ช่วยเหลือตัวเองเอาตัวเองออกไปนะคะ เจ็ดร้อยหกสิบบาทจ่ายไม่ได้เหรอคะ